สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ พาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็มีนำมาฝากกันเช่นเคยครับ ไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ในส่วนของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศด้านเกม กำลังคนดิจิทัล แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันของประเทศนะครับโดยทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง ดี อี เนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อหลักการร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมนะครับพศเพื่อเปิดพื้นที่ให้ภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาและก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเสนอความคิดเห็นนะครับเพื่อนำไปสู่กฎหมายที่มีความสมบูรณ์และก็ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนและประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่งก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้าร่วม โดยในโอกาสนี้เนี่ยรองนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยนะครับก็เปิดเผยถึงการประชุมนะครับว่าอุตสาหกรรมเกมเนี่ยมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกนะครับดังนั้นเนี่ยการจัดทำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมเนี่ยก็จะเป็นก้าวสำคัญในการที่จะวางรากฐานการพัฒนาประเทศด้านเกมนะครับซึ่งเนื้อหาของพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยกำหนดกรอบการพัฒนาอุตสาหกรรมเกมในทุกมิตินะครับตั้งแต่การพัฒนากำลังคนการส่งเสริมให้เกิดการยกระดับผู้ประกอบการเกมไทยผ่านกลไกต่างๆการดำเนินแนวทางในการป้องกันผลกระทบทางสังคมแล้วก็การดึงดูดการลงทุนของผู้ประกอบการระดับโลกเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยดังนั้นนะครับการดำเนินการจัดทำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมเนี่ยจำเป็นต้องรับฟังเสียงสะท้อนจากผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนักพัฒนาเกมนักวิชาการตัวแทนภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปโดยความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะที่ได้รับในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญในการที่จะกำหนดทิศทางของกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้เกิดความเหมาะสมสอดคล้องกับบริบทของประเทศไทยแล้วก็ตอบสนองความต้องการของทุกฝ่ายนะครับซึ่งก็ถือเป็นการสร้างรากฐานของอุตสาหกรรมเกมเพื่อยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศสู่ระดับสากลนะครับแล้วก็เป็นการต่อยอดโอกาสสู่อาชีพใหม่อีกทั้งสร้างรายได้แล้วก็เม็ดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับนอกจากนี้ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่ดีป้าเนี่ยนะครับก็ได้เปิดเผยอีกนะครับว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการผู้ผลิตและพัฒนาผู้จัดจำหน่ายรวมถึงผู้ให้บริการแพลตฟอร์มกระจายการจัดจำหน่ายและสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและก็ขีดความสามารถทางการแข่งขันของอุตสาหกรรมเกมในประเทศให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลพัฒนามาตรฐานหลักเกณฑ์และก็วิธีการเกี่ยวกับการกำกับและก็ควบคุมอุตสาหกรรมเกม เพื่อนำไปสู่การกำกับและบังคับใช้กฎหมายให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ อีกทั้งแก้ไขปัญหาและก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมเกมเนี่ยตลอดห่วงโซ่อุปทานแล้วก็มูลค่าเกมผ่านกองทุนส่งเสริมด้วยนะครับทั้งนี้ในโครงของร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมเนี่ยประกอบด้วย ห้า ประเด็นสำคัญนะครับ ซึ่งก็ได้แก่การปรับปรุงนิยาม การตั้งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง การขึ้นทะเบียน การกำกับ และก็รวมไปถึงกองทุนส่งเสริมนะครับ โดยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่มุ่งเน้นการสร้างสมดุลระหว่างการส่งเสริมอุตสาหกรรม และการปกป้องสังคมโดยเฉพาะการดูแลเยาวชน การปกป้องผลกระทบทางจิตใจ แล้วก็การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการใช้อุตสาหกรรมเกมเนี่ยในเชิงบวกนะครับ ซึ่งในส่วนของดีป้าเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเนี่ยก็จะส่งผลให้พระราชบัญญัติส่งเสริมอุตสาหกรรมเกม เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกมไทย ทั้งในแง่ของการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ขีดความสามารถทางการแข่งขัน อีกทั้งผลักดันประเทศสู่เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งจากนี้ดีป้าเนี่ยก็จะนำความคิดเห็นของทุกภาคส่วนมาเร่งปรับปรุงร่างกฎหมาย โดยคาดว่าจะนำสู่กระบวนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีภายในเดือนเมษายน แล้วก็จะประกาศใช้อย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีนี้นะครับขณะที่ผู้แทนจากภาคเอกชนและก็สถาบันการศึกษาก็ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของกำลังคนในภาคอุตสาหกรรม พร้อมกับมีการเสนอให้มีการเพิ่มประเด็นเรื่องของการพัฒนากำลังคนในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ แล้วก็เสนอให้มีภาคเอกชน ภาคการศึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านเกมเนี่ยเพิ่มขึ้นในส่วนของคณะกรรมการ เนื่องจากอุตสาหกรรมเกมเนี่ยพัฒนาอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการมีส่วนร่วมจากภาคเอกชนก็จะทำให้คณะกรรมการสามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหว แล้วก็รับความรู้ในประเด็นต่างๆได้อย่างรวดเร็วชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องราวของการที่รัฐบาลเนี่ยเปิดเผยผลการป้องกันนะครับ ปราบปรามจับกุมอาชญากรรมทุกประเภทในปีที่แล้วปี หกเจ็ด เนี่ยนะครับ สถิติดีขึ้น แล้วก็ย้ำนะครับว่าในส่วนของทุกหน่วยงานเนี่ยก็ต้องเดินหน้าในการปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภทนะครับ เพื่อความผาสุกแก่ประชาชนด้วยนะครับ ทางด้านของนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยถึงผลการดำเนินการด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทุกมิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามนโยบายของรัฐบาลอย่างจริงจังนะครับ เคร่งครัดและก็ต่อเนื่อง ส่งผลให้มีผลการปฏิบัติเป็นที่น่าพอใจนะครับ โดยผลงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในส่วนของการดำเนินคดีความผิดอาญาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย รวมทั้งหมดกว่า ห้าแสน คดีนะครับ จับกุมได้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบหก คดี ก็คิดเป็นร้อยละเก้าสิบสาม นะครับ แบ่งได้ดังนี้ก็คือ หนึ่ง คดีอาญา ห้า กลุ่มนะครับ ทั้งหมดเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คดี จับกุม หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คดี ผู้ต้องหา สองแสนสามห หมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสาม คนนะครับ ประเภทความผิดอุกฉกรรจ์นะฮะ แล้วก็สะเทือนขวัญเนี่ย สองพันสองร้อยแปดสิบ คดี จับกุมได้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คดี ผู้ต้องหา สามพันสาม คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้า ประเภทคดีเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสิบแปด คดีครับ จับกุมได้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คดี ผู้ต้องหา สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบห้า ประเภทความผิดเกี่ยวกับทรัพย์นะครับ สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ คดี จับกุมได้ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยแปด คดีนะครับ ผู้ต้องหา สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบสาม ประเภทคดีที่น่าสนใจนะครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสอง คดี จับกุมได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสี่ คดี ผู้ต้องหา สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละห้าสิบสี่ แล้วก็ประเภทคดีที่รัฐเป็นผู้เสียหายนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเอ็ด คดี จับกุมได้ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คดีนะครับ ผู้ต้องหา หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบเจ็ด นะครับสองก็คือในส่วนของการปราบปรามยาเสพติด นโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ตั้งศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันยี่สิบเก้า คดีนะครับ จับกุมได้ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ด คดี ผู้ต้องหา สองแสนห้าหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นการจับกุมข้อหาความผิดร้ายแรง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คดี ยึดทรัพย์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบหก รายการ มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับ ออกหมายจับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง หมาย ดำเนินคดีฟอกเงิน สองร้อยแปด รายนะครับ ยึดของกลาง ยาเสพติด ยาบ้าเนี่ยได้ หนึ่งพันยี่สิบหก ล้านเม็ด ไอซ์ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม เฮโรอีน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ยาอี สองแสนสามพันหกร้อยเก้าสิบสอง เม็ด เคตามีน ห้าพัน กิโลกรัม และอื่นๆนะครับสามครับความผิดเฉพาะทางอย่างเช่นความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติเป็นต้นเนี่ยอันนี้ก็จับกุมได้ แปดพันห้าสิบ คดี ผู้ต้องหา เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คน สี่ คือการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีการพนันออนไลน์นะครับอันนี้ก็ถือเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยขับเคลื่อนดำเนินการอย่างจริงจังในทุกมิตินะครับรับแจ้งความออนไลน์เนี่ยรวม สามแสนห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เรื่องความเสียหาย สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบหก ล้านบาทนะครับขออายัดบัญชี สามแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บัญชี อายัดได้ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนะครับสำหรับสถิติประเภทคดีที่เกิดสูงสุดได้แก่หลอกซื้อขายสินค้าหรือบริการนะครับอันนี้คือแบบไม่เป็นขบวนการนะครับหลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษหลอกให้กู้เงินหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ข่มขู่ทางโทรศัพท์หรือว่า call center เนี่ยระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็จับกุมได้ สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ คดีผู้ต้องหานะครับ สามหมื่นสามพั พันหกร้อยสามสิบห้า ราย ออกหมายจับ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หมาย แยกเป็น หนึ่ง ก็คือการหลอกลวงออนไลน์ทางด้านการเงิน สองพันเก้าร้อยเอ็ด คดีครับ ผู้ต้องหา สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก ราย สอง คือการหลอกลวงจำหน่ายสินค้าออนไลน์และสินค้าผิดกฎหมาย สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด คดี ผู้ต้องหา สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายครับสาม คือการเผยแพร่ข่าวปลอมและความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับ หกพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คดี ผู้ต้องหา ห้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับสี่ครับ การล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กสตรีทางอินเทอร์เน็ตและค้ามนุษย์ สามร้อยสี่สิบ คดีครับ ผู้ต้องหา สี่ร้อยสี่สิบห้า ราย ห้า การพนันออนไลน์ อาชญากรรมข้ามชาติอื่นๆเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คดี ผู้ต้องหา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า ราย และ หก คือความผิดประเภทซิมผีบัญชีม้านะครับ สามพันหกร้อยหกสิบเก้า คดี ผู้ต้องหา สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายและ ห้า ก็คือคดีอื่นๆเนี่ยก็จับกุมได้ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คดี ผู้ต้องหา แปดร้อยยี่สิบหก คน ซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองก็ได้กำชับนะครับให้เร่งปราบปรามอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างจริงจังและก็ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะคดียาเสพติดอาชญากรรมออนไลน์ฉ้อโกงประชาชนผู้มีอิทธิพลและอื่นๆนะครับ เน้นในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนั่นเองนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกรมการจัดหางานนะครับที่เตือนคนหางานต่างประเทศเนี่ยเช็ครายชื่อบริษัทจัดหางานกับกรมการจัดหางานทุกครั้งก่อนที่จะหลงเชื่อในการโอนเงินนะครับก็เป็นห่วงว่าจะถูกนายหน้าเถื่อนเนี่ยหลอกไปทำงานต่างประเทศนะครับทางด้านของนายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานก็เปิดเผยถึงกรณีที่สื่อมวลชนเนี่ยได้นำเสนอข่าวกลุ่มคนหางานจำนวนห้าสิบคนนะครับเดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมาเข้าร้องทุกข์กับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับว่าถูกกลุ่มสายหรือว่านายหน้าจัดหางานเนี่ยหลอกลวงให้ไปทำงานที่เกาหลีใต้นะครับซึ่งมีมูลค่าความเสียหายเนี่ยรวมสิบล้านบาทนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับรายงานนะครับจากกองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานนะครับว่าได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์แล้วก็พบว่าได้มีกลุ่มคนหางานจำนวนสิบสี่คนเนี่ยเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับว่าถูกกลุ่มสายหรือว่านายหน้าจัดหางานเถื่อนเนี่ยจำนวนสามคนหลอกลวงว่าสามารถที่จะจัดส่งไปทำงานที่ร้านอาหารนะฮะแล้วก็เป็นช่างเชื่อมในอู่ต่อเรือที่เกาหลีใต้ได้อย่างถูกกฎหมายนะครับแล้วก็บอกว่าได้รับเงินเดือนอย่างน้อยเนี่ย หกหมื่น บาทโดยเฉพาะในอู่ต่อเรือเนี่ยเดือนละแสนสองนะฮะต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับส่วนคนหางานเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินครับเพื่อเป็นค่าดำเนินการเนี่ยคนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทนะครับซึ่งก็รวมๆแล้วเนี่ยมูลค่าความเสียหายนะครับราวสิบล้านบาทนะครับสุดท้ายเลื่อนกำหนดเดินทางออกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็บ่ายเบี่ยงผู้เสียหายในการที่จะขอเงินคืนนะครับซึ่งความคืบหน้ากรณีนี้เนี่ยนะครับกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานก็ได้มอบหมายให้กับเจ้าหน้าที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและก็คุ้มครองคนหางานร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับรวมถึง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปร้องทุกข์กล่าวโทษกลุ่มสายหรือว่านายหน้าที่ทำการหลอกลวงคนหางานโดยจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็ทั้งนี้เนี่ยก็ย้ำเตือนด้วยนะครับว่าอย่าได้หลงเชื่อกันนะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงท้ายครับไปติดตามภารกิจของกองทัพนะครับสำนักงานพัฒนาภาคสามนะครับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มีการตรวจพื้นที่การดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำตามแผนงานโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชนการดำเนินการจัดหาน้ำกินน้ำใช้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีแหล่งน้ำเพียงพอในด้านการเกษตรนะครับแล้วก็บรรเทาภัยแล้งแล้วก็เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นในพื้นที่อำเภอแม่ทะและก็อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดพัฒนาบ่อน้ำบาดาลนะครับเข้าดำเนินการพัฒนาบ่อน้ำบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อยู่รอบบริเวณพื้นที่บ้านวังนกแก้วที่ได้รับความเดือดร้อนประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรนะครับในพื้นที่บ้านวังนกแก้วหมู่เจ็ดตำบลไซโยกอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีครับขึ้นเหนือไปที่หน่วยบัญชาการเคลื่อนที่สามสิบห้าสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับดำเนินกิจกรรมในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยนะครับโดยทำการเก็บผลผลิตผักเบบี้ฮ่องเต้นะครับผักสลัดกรีนโอ๊กต้นหอมมาจำหน่ายให้กับประชาชนแล้วก็กำลังพลของหน่วยในราคาย่อมเยาแล้วก็ยังมีการปลูกต้นพริกนะครับเพื่อพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่องด้วยตามแผนการดำเนินงานโครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ประชาชนทั่วไปแล้วก็นักเรียนเนี่ยได้มาศึกษาดูงานนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบห้าสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สิบห้าสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนะครับโดยทำการผสมเทียมโคสายพันธุ์ชาโรเล่แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงสายพันธุ์โคอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพณตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลเข้าปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับดำเนินโครงการพัฒนาและก็ช่วยเหลือประชาชนในการสนับสนุนการส่งเสริมกลุ่มเลี้ยงโคเนื้อนทพนะครับให้กับประชาชนโดยมอบพันธุ์โคเนื้อนทพเนี่ยจากสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำนวนห้าตัวนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านใหม่สามัคคีหมู่สิบเก้าตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วก็สามารถติดตามรับฟังย้อนหลังได้ทาง Rtarf YouTube Channel นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ